เครื่องถ่วงล้อ Hunter นะครับ SmartWeightPRO หรือว่าเรียกภาษาบ้านๆว่า SWP นะครับ จากอเมริกาเนาะ จำหน่ายโดยบริษัท จันเกษมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมา แนะขั้นตอนการ calibrate ด้วยตัวเองสำหรับผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าช่างที่อยู่หน้างานแล้วรู้สึกว่าเครื่องถ่วง เหมือนกับถ่วงแล้วอาจจะค่าไม่นิ่งหรือไม่ลง เดี๋ยวผมจะแนะขั้นตอนครับ ถ้า ไม่มีแท่น calibrate และมั่นใจว่าได้รับการ calibrate มาจากบริษัทเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้เรา เลือกไปที่ ปรับเทียบ3รอบกดคลิก นะครับ กดคลิกตรงนี้ แล้วจะสังเกตว่า นี่นะ ให้เตรียมล้อขอบ 16 ถึง 18 ไว้ด้วย ไซส์อะไรก็ได้ 16 ถึง 18 นะ จากนั้นก็ให้ปิดฝากระโปรง กดเริ่ม ปล่อยให้มันหมุนไป จากนั้นมันก็จะบอกให้นำลูกตุ้มไปใส่ผมจะทำการใส่ลูกตุ้ม นะครับขันเข้าไป แล้วก็จัดให้ลูกตุ้มอยู่ในแนว นะครับ อยู่ในแนวนี้ ตรงนะ จากนั้นก็ปิดฝากระโปรง แล้วก็ยืนยันตำแหน่งให้มันด้วยว่าตอนนี้อยู่ตรง 12 นาฬิกา นะครับ กดยืนยัน จากนั้นก็กดเริ่ม กดเริ่มนะครับ ปล่อยมันหมุนไปครับ จะสังเกตว่ามันจะ มาหยุด ตรงนี้พอดีนะ แล้วก็ให้คุณย้ายลูกตุ้ม การย้ายลูกตุ้มห้ามขยับเพลานะ มันจอดตรงไหนเอาตรงนั้นเลย นะครับ ย้ายออกไป ย้ายออกไปเสร็จก็ ให้ปิดฝาครอบ แล้วก็ให้กดคำว่าเริ่ม นะครับ ปล่อยมันหมุนไป อาจจะนานหน่อยอันนี้ นานหน่อยนะ ถ้าพื้นที่ของคุณมันมีค่าสั่นสะเทือนอยู่รอบๆ จากนั้นเครื่องก็จะสั่งให้คุณนำ ล้อเข้าประกอบกับเพลา เอาแท่ง calibrate ออกก่อนนะ เอาออกเสร็จ หลังจากนำล้อเข้าประกอบกับเพลาเสร็จเรียบร้อยก็ เห็นไหมก็จะบอกว่าขอบ 16-18 นิ้วนะ จากนั้นปิดฝากระโปรงลง นะครับแล้วก็กดคำว่าเริ่ม กดเริ่มนะ ปล่อยให้ล้อหมุนไป สิ่งที่น่าสังเกตอันหนึ่งก็คือ มันจะเลื่อนจุดมาตรงนี้และสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเอาแท่ง calibrate นะครับตุ่มใส่เข้าไปไม่ต้องหมุนล้อนะครับไม่ต้องหมุนล้อ ถ้าเครื่องสมบูรณ์แบบ มันจะจอด ตรงนี้พอดี นะครับ จากนั้นก็ใส่แท่งเสร็จก็ปิดฝากระโปรง แล้วก็ให้กด เริ่ม นะครับ ปล่อยให้เครื่อง รันไป ก็ จะขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์ นะครับ ก็สามารถกดออกจากโปรแกรมได้เลย กดออกจากโปรแกรมหรือจะแสดงข้อมูลการติดตั้งก่อนก็ได้ ในกรณีนี้นะครับถ้าเราทำจนสมบูรณ์แบบ ให้สังเกตตัวเลขตรงนี้ จะต้องมีเลขหนึ่งอย่างเดียวนะถ้ามีเลขศูนย์มาคั่นหรืออะไรเนี่ยแสดงว่า เราอาจจะผิดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง นะครับ เราจะทำ process พวกนี้ก็ต่อเมื่อ เราถ่วงแล้ว มันโชว์ น้ำหนักเมื่อเราแปะตามน้ำหนักแล้ว มันยังมีค่า ไม่ลงนะครับให้เราทำ นะครับในสถานะปกติเราไม่ได้จำเป็นต้องทำประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนก็กดย้อนกลับได้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้ถามว่าทำไมผมถึงต้องทำเพราะว่าเราถ่วงตะกั่วแปะเนี่ยมันไม่ลงแต่ถ่วงตะกั่วตอกมันลง หลังจากที่ เรา calibrate ไปแล้วเราจะตรวจสอบว่าสมบูรณ์อีกทีหรือว่าลูกค้าที่มีเครื่องอยู่อยากจะเช็คว่าเครื่องตัวเองนั้นสมบูรณ์ไหม สามารถเลือกมาที่หน้าจอนี้นะครับจากนั้นก็เลื่อน ปุ่มสีเขียวนะครับเลื่อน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 จอยตัวนี้ ให้มาอยู่ที่คำว่า ตรวจสอบ ปรับเทียบด่วนนะครับคลิกเข้าไป เมนูก็จะให้คุณนำลูกตุ้ม นะครับนำลูกตุ้มตัวนี้ ดึงมันออกมาเป็นเกลียวเนาะ จากนั้นก็คือขันตามรูปเลยขันเข้าไป ถ้ามีลูกตุ้มอยู่เอาออกก่อนเนาะ มีโคลนมีอะไรเอาออกให้เป็นเพลาเปล่า นะครับ เมื่อใส่เสร็จก็จัดให้มันอยู่กึ่งกลาง นะครับกึ่งกลางเสร็จจากนั้นก็ ใช้วิธีการลดฝากระโปรงลง ลดฝากระโปรงลงแล้วก็กดเริ่ม ตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะทำการ ตรวจสอบว่าเครื่องของเราสมบูรณ์หรือเปล่า นะครับ ซึ่งถ้าเครื่องของเราสมบูรณ์ มันจะออกมาหน้าตาอย่างนี้ สีเขียวเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นสีแดงก็คือทำตามขั้นตอน ก่อนหน้านี้ได้เลยที่แนะนำไป ขอบคุณครับ